แซ่บ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง งูเขียว งูเขียว สั่งมาจาก TikTok สั่งครั้งแรกมาจาก TikTok TikTok สื่อหลังของ จังหวัดอะไรนะที่เคยสะใภ้อ่าสะใภ้จีนนั่น อยู่ใน TikTok สั่งครั้งแรกกำลังมาฮอด สั่ง สองวัน ขนส่งมันก็ไวอยู่เลย งูเขียว ป่ะเบ็ดบ่าวไปเฮ็ดกิน แช่สามชั่วโมงแล้วอีกสามชั่วโมงเจอกัน อีกสามชั่วโมงเจอกัน อันนี้กำลังเริ่ม หลังจากไรสามชั่วโมง งูเขียว งูเขียว งูเขียวกำลังจะทำอุปกรณ์ทำแลมแลม เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าอยู่ป่าอยู่ดง บ่มี บ่มีเขียง ก็ต้องใส่พริกซอย พริกซอย ป่าอยู่ดง บ่มีเขียง อือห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 ือ โอเค ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> ปลาแดก ว้าย สองบ่วงจุกๆ เป็ดบ่าวกินนำกัน โอเค นาว อือหือ เอานม ชุบ ว้าย ส้มส้มจั่วจั่ว จั่วจั่ว จั่วจั่ว ชูการ์ชูการ์ชูการ์ ชูการ์มาแล้ว ชูการ์เข้าไป สมสมหวานหวาน อื้อหือ หอมแล้ว โอเค ใส่หน่อยนึงก่อน <coughs> อุ้ย ย้านกินบ่เบิด อืม เพราะว่ามันอยากมีกลิ่นคือจั่งไฟไหม้หม้อข้าวนี่แหละ ตอนเอามาใหม่ๆหอมหอม ตอนนี้มันรู้สึกว่าได้สามชั่วโมงแล้วมันมีกลิ่นคือจั่งแบบไฟไหม้หม้อข้าวนี่แหละ การรอคอย สามชั่วโมงเต็มๆ ว้าย น่ากินอยู่เด้ อืม มา ว้าว เบ็ดบ่าว กินนำเอื้อยบ่ กินบ่ล่ะ ลงมือ มาลองมั้ง กำลังฮิตใน TikTok สั่งมาจาก TikTok อืม เรื่องความกรอบ the best แต่ว่าถ้าให้แซ่บ เอ่อ กินสดๆบ่แซ่บ ไม่อร่อยเลยถ้ากินสดๆเนี่ย อืม ไม่อร่อย จะให้อร่อย ขึ้นกับ ขึ้นกับของปรุง ขึ้นกับ เอ่อ ทำน้ำพริกแซ่บบ่ แต่อันนี้ น้ำพริกแซ่บ ก็เลยแซ่บ ถือว่าผ่าน อืม กรอบคือที่หนึ่ง เอา บ่กิน อื้อหือ อ่ะลองเบิ่งข้าวปุ้นเส้น จ้วง แซ่บเด้อ Once again. โอเค มัน มืดๆเนาะ อยู่ป่าอยู่ดง ก็เลยต้องใช้ไฟนี่ อืม แซ่บ กรอบ ที่แรกคิดว่าจะบ่เป็นกินแล้ว เพราะว่า ตอนเราออกจากถุงใหม่ๆหอมหอม แล้วตอนแช่ได้สามชั่วโมง คือจัง คือจังเป็นแบบเหม็นๆแบบไฟไหม้หม้อข้าวประมาณนี้ คิดว่าสิบ่เข้ากันกับเครื่องปรุงแหละ บ่เข้ากับเครื่องปรุงแล้วแซ่บ เข้ากับเครื่องปรุงอะบ่มีรสชาติ เอ้ยบ่มีกลิ่นขิว อืม เป็ดบ่าวกินนำบ่ได้ นั่งเฝ้า ความตั้งใจ แช่ไว้สามชั่วโมงจนค่ำ เป็ดบ่าว เป็ดบ่าว นี่ Come here. มาพี่ Sit down. Sit down, please. เป็ดบ่าว sit down, please. นั่งลงนั่งลง อืม อืม ซื้อไก่ให้ตุกินเด้อ อืม มะระขี้นก มักไส้ ค่อยสิลองกินใส่กัน เข้ากันบ่ ว่าเข้ากันด้วย อืม เผ็ด ตามเทรนด์ เขาฮิตกันกิน งูเขียว หรือว่ากงฉาย กงฉาย อืม แซ่บ